สวัสดีค่ะ ชื่อกุนเชียงค่ะ อายุ 37 ปีค่ะ ปัจจุบันทำอาชีพพนักงานขายเครื่องสำอางค่ะ กุนเชียงเป็นคนที่มีปัญหาสุขภาพมาตั้งแต่เด็กค่ะ แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งเราทำงานหนักไปตรวจเจอภาวะไทรอยด์เป็นพิษค่ะ ก็รักษาอยู่นานเหมือนกันนะคะ 3 ปี ทานยาเพื่อคุมไทรอยด์ค่ะ ปัญหาหลังจากทานยาคุมฮอร์โมนไทรอยด์ก็คือประจำเดือนมาไม่ปกติค่ะ มาขาดขาดบางที 2 เดือน 3 เดือนถึงจะมา เวลามาทีหนึ่งเนี่ยก็คือปวดท้องมากๆเลยค่ะ พอประจำเดือนไม่มาผิวก็เริ่มแห้ง ริ้วรอยก็เริ่มเยอะค่ะ มีปัญหาแต่งหน้าไม่ติดกระจุดด่างดำ ตอนเป็นสิวก็หายช้าค่ะ รู้สึกเครียดมากเลยค่ะ ว่าเราจะเป็นวัยทองก่อนเวลาหรือเปล่า ก็เลยไปลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วก็สอบถามคุณหมอที่ดูแลเราอยู่ เขาก็แนะนำให้ทานพวกอาหารเสริมที่ช่วยปรับฮอร์โมนเพศหญิง หาไปหามาก็มาเจอผลิตภัณฑ์อาหารเสริม mind ตัวนี้ละค่ะ คือเราทานยาไทรอยด์ก็เยอะอยู่แล้ว ไตทำงานหนักจะทานอย่างอื่นเนี่ยเราก็เลยต้องเลือกดีๆค่ะ กุนเชียงเลยเลือกทานอาหารเสริม mind เพราะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% ค่ะ พอทานเข้าไป 1 เดือนค่ะ อาการปวดประจำเดือนก็ไม่มีเลย แล้วก็ประจำเดือนก็มาเป็นปกติค่ะ พอทานได้สัก 2 เดือนนะคะ ผิวก็เริ่มใสขึ้น ริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำก็เริ่มดีขึ้นค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเหมือนกุนเชียงนะคะ อยากให้ลองเปิดใจเลือกทานผลิตภัณฑ์อาหารเสริม mind ค่ะ ดูดีกว่าใคร เลือก mind เข้าใจผู้หญิง